อือฮึ เย้ สวัสดีครับ EternalDarkness ครับ ผมต้อมเม้งหนึ่งในแก๊งตอแหล Gangster สายเกมคอนโซลมารายงานตัวแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม River City Ransom Underground เป็นเกมที่เพิ่งออกใหม่นะครับ เป็นเกมแนวอินดี้ที่เพิ่งออกใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็จะเป็นแนวแบบ ถ้าคุณรู้จักเกมคุนิโอะอ่า ถ้าใครรู้จักเกมคุนิโอะมันก็คือเกมแบบนั้นแหละครับ แต่คราวนี้ก็จะมาคือรอมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว โอ้โห ผมรอเกมนี้มานานมาก แล้วก็อยากเล่นเกมนี้มาตลอดเลยนะครับ ว่าแล้วก็เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า ปีหนึ่งพันเก้าเหรอ ยังแบเบาะอยู่เลยนะ เอ่อ story ก็ตามนี้แหละ จัดไป เหมือนคุนิโอเลย <laughs> อันนี้ยังอยู่ในยุคนักเรียน เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มันไม่ให้เลือกตัวด้วยแหละ tutorial มีเตะ เตะ เตะกับต่อย มีบล็อกด้วยนะ อันนี้เตะ อ่ะโอเค ต่อย เตะ ต่อย เตะ เอ้ย อู้ อ๋อ ลุกเหรอ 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 อ่า มา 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 level up ก็สามารถเพิ่มค่า status นะครับ เพิ่มค่าสถานะโดยการปั๊มเวลตัวเองนะฮะ หรือกินก็ได้ ก็เหมือนกับเกมคูเนโอทั่วไปแหละครับ เกมคูเนโอดาวทาวอ่ะแบบนี้ อ่า วิ่ง ตึ๊ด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 มาแล้ว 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 อ้ออ้ออุ้ยอ่ะโอ้มันบอกว่าปราบศัตรูเนี่ยเพื่อให้ได้ค่าประสบการณ์ แล้วก็ค่าประสบการณ์อันเนี้ยเพื่อมาเพิ่มเลเวลนะครับ เพิ่มเลเวลเพื่อเพิ่มสถานะ แล้วก็มีปลดล็อกค่าต่างๆด้วยนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็จะมีค่าสถานะที่แตกต่างกันนั่นเองครับอาโจอาโจเตะอ่า ไอ้ยะอุ้ย อ๋ออันนี้กันใช่ไหม อ๋อการการเคลื่อนไหวโอเคเลยนะการเคลื่อนไหวเป็นอิสระมาก เสียงอันนี้อีกแล้วแสดงว่าเจอบอสถ้าเสียงแบบนี้นะฮะเสียงเสียงเกมเป็นแบบนี้แสดงว่าเจอบอส อ่าจัดไป ไหนบอส นั่นไงบอส มันบอกว่า เอ่อ อันนี้อันนี้คือ ถ้าไม่ตายอ๋อนี่ไงมี Stone Hand กลัว นี่ไงไอ้โต ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บโตปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ๋อ แหวะ ไม่แน่ อ่ะ อ่า อ่า พวกพี่น้องฝาแฝดอยู่ด้านบน พวกพี่น้องฝาแฝดอยู่ด้านบน จัดเลยครับไปสิครับนะ ตัวเบาพลิ้วเหมือนสายลม <laughs> ตัวเบาพลิ้วเหมือนสายลมนี่ไงมาแล้วมาแล้วอ้าว นี่เป็น combo เป็น combo นี่เนี่ยนี่นี่โอ้ย นี่แน่ เก็บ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  เก็บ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 มัน ว้าโอ้ย ไอ้เนี่ย มันบอกว่าเจอตู้คามาโจแต่ว่าเครื่องเสีย <laughs> คือเครื่องเสียด้วยทุบดิ ไม่มีของด้วย อ๋อ มี item ไว้กิน อย่างนั้นก็มี item ไว้กิน นี่ไง นะข้างล่างบอก Stamina Improve สิบห้า Stamina Max Out Stamina Max Out แสดงว่า Stamina เต็มแล้ว อ๋อ นี่ไง Max Stamina Increase ก็คือถ้ากินถ้ากินพวกอาหารอะไรพวกนี้ครับ ก็ ค่าสถานะก็จะขึ้นด้วยนะครับ ก็ขยันกินบ่อยๆ ก็คงต้องมีการปั๊มตังค์ละมั้ง แต่ส่วนใหญ่เล่นเกมคูนิโอพวกนี้ก็ไม่ได้ปั๊มตังค์อะไรนะ เอามันอย่างเดียวเลย <laughs> นี่ไงมาแล้วมาแล้ว พวกคาวบอยอ่ะกลุ่มคาวกลุ่ม กลุ่มกลุ่มคาวบอย นี่แน่ หัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม หัวทิ่ม โดดโดดนะโดดนะ อ้าวหัวทิ่มหัวทิ่ม อ่ะอ่ะอ่ะอู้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  อัดเละ มีเละ อ่าเสียงนี้แสดงว่าบอสมา อ๋อ เป็น Weapon Master นี่มีอาวุธพก มีอาวุธพก อ่ะ อู้ อื้ออื้อ โอ้ย ตีตีตี ตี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  ตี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  นายชนะ แต่พวกพี่น้องฝาแฝดก็จะเล่นงานนายโอ้มีอย่างงี้เนี่ยมีขู่ด้วยนะ กลัวที่ไหนใจสั่งมา ไปทางนี้เปล่าวะนี่นี่นี่มีแถมีทางข้างบนมีทางข้างบน มีทางข้างบนด้วยล่ะ อันนั้นอันนั้น อันน่า ฉันได้ยินเสียงบางอย่างมาจากข้างใน อาจจะเป็นตัวประกัน มีตัวประกันด้วยเหรอในโรงเรียนนี้นี่นะ อุ้ย เจ็บ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ จะไปไหนแล้วจะไปไหนแล้วจะไปไหนแล้ว เอา เอา แม่อาวุธใช้ดีจริงๆเลย <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยเหมือนมีบอสอะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน มันบอกว่าถ้ามาถึงอันนี้เป็นคล้ายๆเป็นที่ซ่อนเมื่อมาถึงที่ซ่อนแล้วคุณสามารถเซฟเกมได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกตัวละครใหม่ได้นะครับอ๋อ อะไรเนี่ย โอ้เธอมาช่วยฉันอย่างนั้นเหรอทำไมมาสายจัง สายเหรอแต่มันมีประตูอยู่ทางนู้นนายก็ออกไปได้ไม่ใช่เหรอ งั้นขอบใจมากเลยนะเช่าไปละ อ้าว อะไรวะ อะไรอ่ะแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ เออเอาซะงงเลย เมื่อกี้เหมือนมีเสียงบอส สงสัยต้องอ๋อมันมันกลับมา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 สู้อยู่แล้ว สู้อยู่แล้วใจสั่งมาสู้สู้สู้อยู่แล้วใจสั่งมาโอ้โหโอ้โห โอ้โหใจสั่งมาใจสั่งมา ใจใจใจอยู่แล้วใจใจอยู่แล้ว ใจใจอยู่แล้วเออ อันนี้ไงพี่น้องฝาแฝด Air Crow Circuit โดยจัมสองที อ๋อ ไอ้จบไปจบจบ อุ้ย มันเจ็บ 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 เป็นแบงค์เป็นแบงค์ปิวมาเลยวะ อ๋อไม่เจอกันนานเลยนะอเล็กจำฉันได้ไหม ฉันคือซีมอนเพื่อนเก่านายไง อะไรนะ <laughs> เหมือนเหมือนเราจำไม่ได้ โอ้โห โอ้โห นี่ไงสู้อย่างมาดแมนเราต้องสู้กันด้วยอาวุธนี่ไงสู้กันด้วยอาวุธ โอ้โห นี่ <laughs> สู้กันด้วยอาวุธ สู้กันด้วยอาวุธ โอ้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้น พลังปีศาจของฉันมันหายไป เออถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนพวกเราเป็นเพื่อนกันแต่เธอก็ยัง นายดีไปเนี่ยดีเกินไปสำหรับฉัน เออลาก่อนอเล็กซ์ ฉันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จำเอาไว้ ต้องขอบใจกับพวกอเล็กที่สามารถกำจัดพวกซีมอนได้ และหลังจากนั้นพวกแก๊งทั้งหลายก็กลับคืนสู่ห้อง ซินดี้ก็ถูกช่วยไม่เนิงช่วยนะแล้วก็ออกไปช้อปปิ้งมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วหลังจากนั้นเมืองริเวอร์ซิตี้ก็สงบสุขครับ จนมาถึงปัจจุบันผ่านไปยี่สิบปี มีให้เลือกตัวแล้วครับ อ๋อ บรูโน่ เกลน พอล โครวี เอาค่ะเอาเอาบรูโน่ก็ได้ โอ้ยจูอาจูอาจูอาจู เฮ้ยมีเวลาจับด้วยอ่ะ มันมีเวลาจับด้วยอ่ะ อ่ะโอเคงั้นเรามาลองเริ่มเล่นช่วงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันไปด้วยนะครับผมก็จะมาเจอเกมแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับหรืออาจจะเป็น trick เกมอะไรบางอย่างก็ สามารถติดตามได้หรือจะเป็นไลฟ์ก็สามารถติดตามได้เช่นกันนะครับในช่องของ EternalDarkness นี่เลยครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับ บาย